ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราสาธิตวิธีการปลดห่วงแบบ tubular สองคูณสอง งานที่ได้ออกมามันจะเป็นสปริงแล้วก็ไม่รั้งค่ะ ด้วยการใช้เข็มเย็บไหมพรมสวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็น knitting พื้นฐาน ข้อมูลในคลิปนะคะ เราจะสาธิตวิธีการ bind off สองคูณสอง tubular ตอนที่เราเริ่มต้นงานเราเริ่มแบบ tubular cast on นะคะ ปลายมันจะไม่รั้ง เราต้องการจบงานเหมือนกับข้างล่าง วิธีเริ่มต้นแล้วก็ถักเป็นลูกฟูก เริ่มต้นแบบ tubular cast on เราสามารถดูได้ที่รหัสคลิป เค บี ศูนย์ หก หก ค่ะ ส่วนข้อมูลในคลิปนี้เราจะ bind off หรือปลดห่วงนะคะ ด้วยอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือเข็มปักคอสติชหรือเข็มเย็บไหมพรม อย่างห่วงตัวนี้มันเริ่มด้วย knit เราจะจบงานตัว knit ก่อน เราจบห่วง knit ก่อน ล็อกห่วง knit ห่วงต่อไปมันจะเป็น purl วิธีปลดห่วง purl นะ เราจะต้องปลดจากห่วงที่มันอยู่คู่กัน แต่ทีนี้คู่มันไม่มีนะคะ ถ้าคู่ไม่มีเวลาเราเริ่ม เราเริ่มจากห่วงตัวนี้ เกี่ยวขึ้นมา พอเกี่ยวขึ้นมาเสร็จแล้ว purl แทงลงนะคะ แทงลง แล้วค่อยปลดห่วง อ่า แล้วเรามาดูตัวนี้ มันจะเป็น knit purl knit knit ต้องคู่กับ knit ห่วงนี้นะคะ ข้ามมา ถ้ามันมีห่วง purl คั่นแบบนี้นะ แถวนี้อย่าปลดนะคะ ห้ามปลด งานจะเป็นแบบนี้ก่อน ต่อไป มันจะต้องเป็นห่วง purl คู่กับ purl โดยที่ห่วงจะต้องเอามาจากข้างหลังของตัวนี้ วนกลับมา เวลาเราไล่นะคะ มันไล่ขึ้นมาแบบนี้ นะคะ เราดูห่วง ห่วงที่มันขาดอยู่ ห่วงนี้ ขึ้นมาแล้วห่วงเพอแทงลง พอแทงลงเสร็จแล้วนะคะ มันจะปลดทั้งหมดสอง แล้วงานมันจะบิด ไหมอยู่ตัวนี้นะ ต่อไป นิด คู่กับนิด ห่วงที่จะเอามาใช้ดูให้ดีนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นห่วงที่เรารวบ เราจะต้องใช้ห่วงตัวนี้ แทงขึ้น พอแทงขึ้นมาแล้วค่อยปลดห่วงออกไป ต่อไปมันเป็นห่วงเพอ ห่วงมันจะอยู่ตรงด้านหลังของตัวนี้ นะคะวนมา เส้นนี้นะคะ เวลาเราปลดสองคูณสองนะ จะยุ่งกว่าหนึ่งคูณหนึ่งนิดนึง แต่ว่าเราดูห่วงให้ดีค่ะ ตัวนี้มันจะต้องไม่ขัด แล้วเราก็ปลด พอมันปลดออกไป เรามาดูแถวนี้นะ ถ้านับแถวนี้จะเป็นแถวที่สามของการถัก ลายนิด ขั้นด้วยลายเพอ แล้วมาเจอลายนิด ถ้าเจอแบบนี้ นิดนะคะ มันจะคู่กับนิด แต่มันข้ามห่วงเพอ เพราะฉะนั้นแถวนี้ห้ามปลด เพราะแถวต่อไปเราจะบิด ห่วงต่อไปจะเป็นเพอ เพอที่ใช้จะอยู่ตัวนี้ นะคะ ดันมาข้างหลังแล้วเราจะเห็น แถวมันไล่ขึ้นมา เส้นนี้ จากคู่นี้ อันต่อไปมันไม่มีคู่ อันนี้ไม่ใช่ มันคือเส้นนี้ ปลดสอง พอปลดสองแล้วมันจะบิดมา แล้วเราก็ดู นิด คู่กับนิด ลายที่จะเอามาใช้ตรงนี้ดูให้ดีนะคะ ตัวนี้นะ เราต้องดูให้ตัวนี้มันไม่บิด นี่ค่ะ ลายที่จะเอามาใช้คือลายนี้ เส้นตัวนี้มันจะอยู่ตรงกลาง ตัวนี้ แทงขึ้น แล้วก็ปลด แล้วเราดูตัวนี้ค่ะ มันจะ มันจะไม่รั้ง ต่อไปเพอ หมุนไปข้างหลัง เส้นที่จะเอามาใช้คือเส้นนี้ เราดึงคู่แบบนี้นะคะ เราจะเห็นห่วง ดึงคู่มันออกมา ปลดห่วง พอปลดห่วงเสร็จแล้วเราก็จะมาเจอ นิด มีห่วงเพอขั้น แล้วก็นิด ตรงนี้ห้ามปลด แล้วเราก็วนกลับไปดูข้างหลัง ห่วงที่จะเอามาใช้คือเส้นนี้ นี่ค่ะ เราหาคู่มันให้เจอ อันนี้หนึ่งคู่ อันนี้หนึ่งคู่ ตัวที่จะทำให้ต่อกันก็คือตัวนี้ ตรงนี้ต้องลองหัดนะคะ หัดให้มือเราชินก่อนที่เราจะเอาไปลงงานจริง เสื้อกั๊กรหัส วี อี ศูนย์ ศูนย์ สาม ค่ะ จะใช้เทคนิคนี้ ต่อไปนิดคู่กับนิด อันนี้มันเป็นห่วงที่อยู่ตรงกลาง เราใช้ตัวที่มันต่อจากห่วงตรงกลาง แทงขึ้นมาหาห่วงนิด แล้วเราก็ปลด ต่อไปเพ้อ ไปข้างหลัง เส้นนี้ วิธีไล่ก็ทีละคู่ค่ะ คู่ คู่ แล้วเราจะเจอเส้นนี้ ดูห่วงที่จะเกี่ยวให้ดี ต่อไปเป็นห่วงนิด นิด เพอ นิด ห่วงไม่ใช่ตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ แถวนี้ห้ามปลด แล้วเราก็กลับไปดูข้างหลัง ลายต้องเป็นแถวเพอ คือแถวนี้ นะคะ นี่นะแถวนี้ เสียบมาแล้วเราจะเห็นแถวที่จะใช้ ไล่คู่ขึ้นมา ห่วงที่จะใช้คือห่วงนี้ ปลด พอปลดเสร็จแล้วตัวนี้มันจะบิดมา ต่อไปนิดคู่นิด อันนี้ห่วงตรงกลาง ต่อจากห่วงกลาง ปลดออก นิด อันนี้ห่วงนิดนะคะ ต่อไปเป็นห่วงเพอ เพอห่วงที่จะใช้ ห่วงนี้ นะคะ ตัวนี้ แทงไปแล้วเราจะเห็น พอเราแทงมามันจะมาข้างหลัง เราก็มาไล่งาน ไล่ทีละคู่ ทีละคู่ ใช้คู่บนสุด ข้างเดียว แล้วก็แทงลง ปลดห่วงเพอ ต่อไป อันนี้เป็นเส้นกลางนะ นะคะ นี่เป็นเส้นกลาง เวลาเราไล่นะ เอาหัวเข็ม ดึงคู่ออกมาอย่างนี้ เราจะเห็น นะ พอดึงคู่ออกมา เราจะเห็นตัวที่จะใช้คือตัวนี้ ข้ามห่วงเพอมาหาห่วงนิด มันก็จะทำซ้ำอยู่แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวนี้ถ้านับจะเป็นแถวที่สาม แถวที่สามห้ามปลด ต่อไป เอาเข็มเสียบมา เนี่ยค่ะ เราจะมาเจอฝั่งทางนี้ เวลาไล่เราก็ไล่คู่ ไล่คู่ก็ไล่แบบนี้นะ เนี่ย ไล่คู่ขึ้นมา ไล่คู่ ไล่คู่มันขึ้นมา มันต้องเอาตัวบนสุด มันคือตัวนี้ คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะคะ ตรงไหนไวไปกดหยุด ดูไม่ทันกดย้อน ดูให้เข้าใจก่อน แล้วค่อยลงมือถัก ก่อนที่เราจะเอาไปลงงานจริง ให้เราถักเป็นชิ้นงานตัวอย่างแบบนี้ก่อน ฝึกมือเราก่อนนะคะ เอาจนเรามั่นใจว่าไม่มีการแก้ไขแล้วก็ไม่ผิดแล้ว เราถึงจะเอาไปลงงานจริง แถวต่อไปปลดห่วงเพอ ย้อนกลับมามันจะใช้ตัวนี้ ไล่คู่ ปลายนิดคู่กับนิด นิดคู่กับนิดนะคะ มันจะจบแบบนี้ วนกลับไปหาห่วงเพอ ห่วงเพอ คู่กับเพอ จบที่ห่วงนิด เราก็จะได้เป็นการปลดห่วงแบบ tubular สองคูณสอง สิ่งที่จะได้ออกมานะคะ มันจะทำให้ชิ้นงานยืดหยุ่น แล้วก็ไม่รั้ง ทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนค่ะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ข้อมูลของมือใหม่หัดถักนิตติ้งนะคะ คุณสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ